จะมีบ้างไหมที่เธอจะคิดถึงคนอย่างฉัน จะมีบ้างไหมที่เธอ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อต่อไป
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาเปิดเปิดผมจะมาพูดถึงละคร <laughs> ผมจะมาพูดถึงละครเรื่องใหม่ที่มีการเปิดโผละครกันมานะครับผมเป็นละครเย็น ซึ่งละครเย็นเรื่องนี้เนี่ยผมคิดว่าชื่อเรื่องเนี่ยเหมาะกับเป็นละครหลังข่าวมากๆเลยนะครับผมนั่นคือเรื่องทานตะวันสีเพลิงนั่นเองนะครับทานตะวันสีเพลิงเนี่ยเป็นหนึ่งในละครที่แอดเกียนนะครับเคยบอกใบ้ไว้ถึงเจ็ดเรื่องที่ทางช่องเจ็ดสีเนี่ยมีการจัดทำก็เป็นเรื่องราวของนังนวนิยาย แล้วก็เป็นภาพยนตร์ที่เคยถูกสร้างมาก็คือหลาย ๆ เรื่องรวมกันเป็นเจ็ดเรื่องนี้นะครับทานตะวันสีเพลิงเนี่ยเป็นเรื่องแรกที่ถูกเปิดโผออกมาก่อนเลยนะครับซึ่งเราก็เคยพูดถึงละครเรื่องหลงกลิ่นจันทร์ไปแล้วว่าถูกวางตัวไว้เป็นใครบ้างนะส่วนปล้นลอยฟ้าเนี่ยก็เป็นของอาฉลองภักดีวิจิตรนะครับผมซึ่งได้พระนางแล้วแต่ยังไม่เปิดโผเรื่องอื่นเนี่ยก็คือรอลุ้นนะครับอ่ะเราจะไปพูดถึงกันว่าเขาเปิดโผออกมาแล้วพระนางเนี่ยได้ใครซึ่งได้คู่พระนางที่ถือว่าปังมากๆเลยนะครับผมชิงชิงคริษฐานะครับผมประกบคู่กับอั๋นอัครพัฒน์นะครับซึ่งชิงชิงเนี่ยโอ้โหต้องบอกเลยว่าเป็นนางเอกที่ทำให้เรตติ้งของละครเย็นเนี่ยสูงแทบจะทุกเรื่องนะครับผมเรื่องนี้ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งและ character ของนางเอกนะครับผมเธอเนี่ยจะเป็นสาวที่มีความสวยแล้วก็มีความเก่งกาจนะครับผมผมว่าเรื่องนี้เนี่ยพล็อตเรื่องเนี่ยนางเอกเนี่ยจะเก่งกว่าพระเอกอีกนะครับถ้าดูในปกนวนิยายคือนางเอกถือปืนด้วยนะไม่รู้ว่ามีบู๊มีอะไรด้วยหรือเปล่านะครับขออนุญาตหยิบยกนะครับผมเครดิตจากทางเพจเจ็ดสี Society เอฟ ซี เจ็ด ที่ก็หยิบยกมาจากทาง IG ของแอดเกลียนนะครับผมในเพจ ซี เอส เจ็ด เอช Drama Society เหมือนเดิมนะครับเขาได้บอกว่าเมาส์มอยหอยสังกระมังหม้อเปิดโผละครใหม่ทานตะวันสีเพลิงเมื่อทานตะวันดอกนี้ไม่มีความสวยใครคิดรังแก่ระวังเจอดีการพบงานของชิงชิงคริษฐาอั๋นอัครพัฒน์บิ๊กกฤษดาฟ้าอิงฟ้าขอแนะนำริวภัทรพงศ์สกายมาเรียอ่าถ้าเราสังเกตดีๆนะครับผมหลังๆเนี่ยช่องเจ็ดสีเนี่ยมีการเปิดโผละครแต่ละเรื่องนะครับจะมีคู่หลักที่เรารู้จักกันอยู่ดีแล้วนะครับผมแล้วก็จะมีคู่รองที่เป็นนักแสดงหน้าใหม่ซึ่งก็เอามาดันกันเรื่อยๆนะครับเพราะว่านักแสดงหน้าใหม่เนี่ยตอนนี้เนี่ยทางช่องเนี่ยได้มีการเปิดให้เราได้เห็นหน้าเห็นตากันหลายๆคนนะครับเดี๋ยวจะไปอ่านเรื่องย่อของเรื่องทานตะวันสีเพลิงให้ทุกคนเนี่ยได้ฟังกันหน่อยละกันเป็นเรื่องย่อของนวนิยายสั้นๆนะครับเดี๋ยวไปฟังกันครับเขาเลยบอกว่าเธอชื่อทานตะวันแต่เมื่อใครๆก็เรียกเธอว่าทานตะวันสีเพลิงเพราะความสวยที่แฝงไปด้วยความกล้าแกร่งร้อนแรงดุจเปลวไฟ ที่พร้อมจะเผาผลาญทำลายอำนาจชั่วร้ายที่มาคุกคามตามรังควานเธอคือทานตะวันสีเพลิงที่ศัตรูผู้คุกคามต้องหวาดหวั่นแต่กับคนที่เธอรักเธอคือทานตะวันสีสดใสที่ควรค่าแก่การปลูกไว้ในหัวใจตลอดกาลอ่ะเดี๋ยวจะไปสรุปเนื้อหาสั้นๆนะครับผมมันสั้นมากๆจนแทบจะไม่รู้อะไรเลยนะครับตัวของนางเอกนะครับผมมีชื่อว่าทานตะวัน character ของเธอนะครับผมจะเป็นผู้หญิงที่มีความสวยและแฝงไปด้วยความกล้าแกร่งและก็ร้อนแรงดุจเปลวเพลิงนะครับจนใครหลายคนเนี่ยเรียกเธอว่าทานตะวันสีเพลิงเธอเนี่ยมีความร้ายกาจที่พร้อมจะแผดเผาทำลายอำนาจชั่วร้ายที่มาคุกคามและรังควานเธออำนาจชั่วร้ายเนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของคนที่ต้องการทำร้ายเธอหรือเปล่าไม่ว่าจะเป็นตัวร้ายนางร้ายอะไรก็แล้วแต่นะครับเธอเนี่ยสามารถต่อกรได้ซึ่ง character ของนางเอกเนี่ยต้องเป็นผู้หญิงเก่งมากๆนะครับผมดูจากในปกนิยายคือถือปืนด้วยอาจจะบู๊ได้ด้วยนะนะครับแต่ว่าเธอเนี่ยเมื่ออยู่กับคนที่เธอรักนะครับเธอกลับเป็นทานตะวันที่สดใสและงดงามควรค่าแก่การปลูกเมื่อเธอเนี่ยได้อยู่กับพระเอกของเรื่องนะครับเธอก็จะเป็นผู้หญิงที่น่ารักควรค่าแก่การปลูกไว้ในหัวใจตลอดกาลอ่ะก็อาจจะเป็นแบบว่าร้ายกับคนร้ายแล้วก็ดีกับคนรักประมาณนั้นนะครับก็ต้องรอลุ้นกันว่าละครเย็นเรื่องนี้เรื่องราวจะน่าติดตามแค่ไหนนะครับผมแล้วก็เสริมทัพด้วยนักแสดงหน้าใหม่ด้วยนะครับทานตะวันสีเพลิงรอติดตามกันครับ